แล้วเรามีคุณพ่อคนหนึ่งนั่นคือพระเจ้าที่จะคอยนำทางให้เราไป สู่ทางที่ดีที่สุดครับ แชมป์ศุภวัฒน์นะครับ อุปสรรคในการทำงานวงการเพลงก็ค่อนข้างจะเยอะนะฮะเนื่องจากว่า คือเราเริ่มต้นด้วยการแต่งเพลงด้วยการทำเพลงด้วยความเข้าใจที่เรามีในรูปแบบหนึ่งซึ่งอาจจะสมัยนั้นเนี่ย10 กว่าปีที่แล้วเนี่ยอาจจะ ไม่ได้สอดคล้องไปกับหลายๆอย่างนะฮะอาจจะไม่ได้ป๊อปอาจจะไม่ได้ mainstream ตัวของเราเองเราก็เลยรู้สึกว่าเราอาจจะต้องเริ่มกางปีกเองละก็เลยออกไปหางานอื่น ก็คืองานในวงการเนี่ยแหละครับแต่หมายความว่าอาจจะไปหาทิศทางอื่นที่เขาอาจจะสนใจเพลงของเราอะไรเงี้ยก็เริ่มโตขึ้นโตขึ้นด้วยก็โดนโกงบ้างโดน ไม่ได้เครดิตบ้างโดนคือเราก็ สิ่งพวกนี้เนี่ยมันก็ทำให้เราเรียนรู้หลายๆอย่างเลยแล้วก็นอกจากเรียนรู้ชีวิตแล้วเราก็ยัง เรียนรู้คนอีกนะฮะแล้วก็เจอวิกฤตการ จากการเงินนะฮะจะมีช่วงหนึ่งที่โอ้โหทำงานหนักมากแต่ ค่าตอบแทนหรืออะไรได้ที่เราได้รับเนี่ยมันไม่คุ้มค่าเลยเพราะฉะนั้นมันก็จะมีช่วงนึงที่เราค่อนข้างที่จะ ตกอับเลยทีเดียวนะ ช่วงนั้นนะครับเป็นช่วงที่เราเริ่มกลับมาถามตัวเองในเรื่องของ พื้นฐานของชีวิตเลยนะในพื้นฐานของชีวิตของแชมป์เนี่ยมีอยู่ไม่กี่อย่าง มีความเชื่อนะครับนั่นคือเชื่อในเรื่องของพระเจ้า เชื่อในความรักที่คุณพ่อคุณแม่มีให้เราแล้วก็สิ่งที่3ก็คือเชื่อมั่นในตัวเอง3สิ่งนี้ที่เป็นความเชื่อของแชมป์เนี่ยแชมป์ถือว่ามันเป็นความเชื่อพื้นฐานเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยมองย้อนกลับมาว่าเราขาดอะไรเราขาดเบสิกอย่างแรกคือความเชื่อในพระเจ้า เรารู้สึกว่า พอเราตัดสินใจแล้วเนี่ยว่าเราจะ วางชีวิตให้พระองค์นำ เรารู้สึกว่าสิ่งที่เปลี่ยนแปลงเนี่ยถึงแม้มันใช้เวลา แต่มันเป็นการขัดเกลา ตัวของเราเองด้วยเดือนหนึ่งต่อมาจากวันที่ได้เจอกันเนี่ยพี่บอยก็โทรมาเราก็ไม่ ตกใจอ่ะบนมือถือเขียนว่าบอยโกสิยพงษ์เราก็ตายแล้วเราจะรับดีไหม พอรับเสร็จแล้วเขาก็บอกเนี่ยอยากจะเชิญแชมป์มาร่วม ทำอัลบั้ม เป็นอัลบั้มเปิดตัวของค่ายใหม่ของพี่ชื่อว่า Love is Music เราก็ยินดีเลย หลังจากนั้นมาเนี่ยก็ สิ่งดีๆอย่างอื่นๆก็เข้าตามมาเยอะแยะมากมายเลยครับทุกอย่างมันก็เหมือนกับว่ามันเปิดประตูพร้อมกัน และนั่นก็คือสิ่งที่เปลี่ยนแปลงหลังจากที่เรารู้สึกว่า เราไว้วางใจในพระเจ้าแล้ว สิ่งดีๆมันเกิดขึ้นจริงๆโอ้โหเนี่ยแหละนี่คือ เขาเรียกว่าอะไรนะ Amazing Grace สำหรับแชมป์ครับ
Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see.
น่าประทับใจมากนะคะ กับสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณแชมป์ประทับใจในความน่ารักของพระเจ้า และประทับใจเมื่อเห็นคุณแชมป์เองนะคะ ได้มอบชีวิตของเขาให้กับพระเจ้า ก็จะเห็นได้ว่าประตูทุกบานนะคะ ที่ดูเหมือนปิดในตอนแรก หรืออาจจะมองไม่เห็นในตอนแรกก็ได้เปิดออก และออมก็เชื่อว่าชีวิตของคุณผู้ชมก็สามารถมีประสบการณ์เช่นเดียวกับคุณแชมป์ได้เหมือนกันค่ะ
ครับคุณผู้ชมครับสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นได้จริงๆนะครับเมื่อเรามีจิตใจที่ถ่อมสุภาพแล้วก็เปิดออกกับพระองค์ ทุกครั้งที่เราให้ความไว้วางใจจะส่งผลสะท้อนถึงวิถีชีวิตในประจำวันของเรา ฉะนั้นเราคงไม่จำเป็นที่จะต้องไปพึ่งยานอนหลับ เราคงไม่จำเป็นที่จะต้องรับยารักษาโรคกระเพาะหรือปวดนั่นปวดนี่ตลอดเวลานะครับเพราะว่าความไว้วางใจพระเจ้านั้นก็จะช่วยบรรเทาแล้วก็คลี่คลายสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเรา ชีวิตของคุณแชมป์ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ได้สะท้อนให้เห็นถึงความรักที่มั่นคงแล้วก็ยั่งยืนของพระเจ้าแล้วคุณผู้ชมก็คงจะกำลังคิดนะครับว่าแล้วชีวิตของคุณผู้ชมตอนนี้จะทำอย่างไร สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นพระพรกำลังรออยู่เหมือนที่เมื่อกี้ชอบประโยคที่บอกว่าประตูทุกบานนั้นก็เปิดออกพร้อมกันนะครับฉะนั้นประตูแห่งพระพรประตูแห่งทางออก กำลังรออยู่เช่นเดียวกันนะครับเพียงแต่ว่าขอให้คุณผู้ชมนั้นให้ใจทั้งหมดกับพระเจ้าและประตูแห่งพระพรก็กำลังรอคอยคุณผู้ชมอยู่นะครับคุณน้องครับและพระพรที่ว่านั้นคืออะไรครับ
ค่ะในช่วงต่อไปค่ะคุณผู้ชมเราจะไปติดตามชมบทสัมภาษณ์ดีๆนะคะ เกี่ยวกับเรื่องราวที่ว่าการมีใจถ่อมสุภาพ ส่วนจะเป็นอย่างไรกันนั้นไปติดตามชมเลยค่ะ